สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะว่าที่คุณพอ่อครับผมเป็นไงบ้างครับก็สู้ตายครับเจอปัญหาหลายอย่างครับเกี่ยวกับคุณพ่อครับทาไมครับก็ไม่เคยฮะแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆในวงการบันเทิงสอนหลายเรื่องครับว่า,าจะมีอาการเมียเหม็นเมียเหม็นหน้าหรือภรรยาเหม็นหน้าหรือแฟนเหม็นหน้าหรือมีเหตุการณ์ว่า ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันมีหลายอย่างก็ก็ก็ได้เรียนรู้ครับแล้วก็มีการวางแผนเรื่องลูกว่าลูกต้องเรียนที่ไหน,แล,น,นแล้วก็เริ่มเริ่มทํางานเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มในเรื่องของการแบบใจเย็นลงครับใครใครมาด่าอะไรเราก็ ไม่เป็นไรจ้าอันนี้เขาสอนหรือขู่ครับอะไรนะคะเขาสอนหรือขู่ครับเป็นเองค่ะผู้ใหญ่สอนดีค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีมากครับที่ดีมากๆกับการมีลูกแล้วก็ขอบคุณแฟนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องของแบบลูกลูกเราให้แข็งแรงหรืออะไรเงี้ยครับผมตอนที่ตรวจขึ้นมาเฮเลยไหมครับร้องไห้ครับ ร้องไห้ครับตอนตอนแฮรด้ินเสียงหัวใจลูกร้องไห้ครับเพราะว่าไม่เคยครับไม่เคยเพราะว่าไม่เคยเข้าไปในห้องแล้วต้องรู้ว่าอ๋อมันจะมีการตรวจยังไงอะไรเงี้ยไม่เคยแล้วพอคุณหมอว่าเนี่ยเสียงหัวใจลูกนะเห็นเห็นแขนเห็นขาแล้วโอ้โหยิ่งแบบดีใจครับดีใจอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอยากได้อะไรก็ได้ครับขอให้น้องแข็งแรงและน่ารักเป็นเด็กดีครับผม พอได้ยินเสียงรู้ว่าความเป็นพ่อมันเริ่มมาไี้ยังเสียงหัวใจใช่ไหมก็เริ่มแล้วฮะเริ่มแบบว่าฮึบขึ้นทํางานจากง่วงก็ต้องเติมกาแฟครับจากแบบว่าจากแบบว่าเอ๊ะเธอไม่ถ่ายเนาะให้ฉันรออะไรเงี้ยเธอแบบไม่เป็นไรเธอถ่ายกี่โมงก็ได้มันก็จะแบบมีมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ดีอะพี่มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมันเท่มากเลยแต่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วมันก็มีความแบบลุ้นลุ้นในแต่ละวันว่า ต้องเจออะไรต้องเจออะไรอะไรเงี้ยเออเวลาคุยกันรูปต,ตอนนี้เสกสองเสกสามนะในท้องคุยกับแฟนก่อนดีกว่าตอนนี้เพราะว่าหลายๆอย่างก็บางทีก็ต้องปรับปรับปรุงตัวหรือแบบเรานิสัยไม่ค่อยดีเพราะเราไม่เคยมีครอบครัวงไงแล้วบางทีการวางตัวกับกับแฟนเนี่ยบางทีมันเราไปเอาแต่ใจก็ไม่ได้เราจะแบบโอเคงอนใช่ไหมกูงอนกลับก็ไม่ได้ละ <c oughs> ก็จะต้องแบบยอมยอมยอมแล้วก็ โทษทีครับโทษทีครับเขาใครเหมือนขี้หน้าอย่างไรตอนนี้อะไรนะเขาใครเหมือนขี้หน้าเราด้วอยังก็ยังไม่รู้เลยครับต้องต้องต้องรอดูว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้คือเน้นทํางานแล้วก็ใจเย็นใจเย็นแล้วก็เข้าวัดทําบุญบ่อยมากครับเพราะว่าต้องเรียกกลับบ้านเร็วไหมคะพอเสร็จงานปุ๊บกลับเลยไหมตอนนี้ผมผมผมทำอย่างนั้นอยู่เพราะว่าผมไม่ไปแนวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับเพราะว่ามันมันไม่มันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะบใช่คำว่าเหอได้ไหม อะไรนะใครใช้คำว่าเหือลูกได้ไหมตอนนี้เหือแล้วครับก็ก็แล้วแต่เลยครับได้หมดคนระับ <laughs> คุยกับเขาทุกวันครับจับะคุยกับลูกทุกวันไหมครับคุยครับคุยครับก็มีแบบว่าคุยแล้วก็ให้กําลังใจแฟนแล้วก็มีการแบบปรับปรุงตัวนิสัยที่แบบเคยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับใจเย็นลงได้ฟังได้ฟังแบบเสียงลูกเปลี่ยนไหมฟังในในตอนที่เขาเอาตรวจอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอัลตราซาวแล้วก็มันก็จะมีเสียงหวัวใจตึบ<ม>ต๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บลูกให้พูดคุยกับลูกไหมเนี่ยพี่เขาบอกให้พูดนะ เขาบอกให้พูดว่าเป็นเด็กดีนะลูกแล้วก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆน่ารักแล้วก็ให้หนูแข็งแรงครบ32ทุกประการอะไรเงี้ยครับอยากให้หน้าเหมือนใครคะให้เหมือนแม่ดีกว่าทำไมทรับโค้งหน้าเบ้าหน้าแม่เขาเขาดีกว่าเราครับอ่าสี่จะสี่เดือนแล้วเนาะจะสิบสามสัปดาห์อะไรเงี้ยครับผมแต่แรับปี้ไม่มีลูกแบบรับปีมัง โหแฮปปี้หมดแล้วครับเพราะว่าเด็กคือจริงๆแล้วมันต้องมันมันมันมีมันมีปัญหาไหมมันก็มีแต่มันไม่ได้เยอะแต่แต่มันต้องปรับกันให้ได้เพราะว่าในเมื่อเราเลือกที่จะเอาเขาออกมาแล้วหรือเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเราต้องมีการจับเขาคุยกันในหลายๆเรื่องว่าเฮ้ยเราควรจะต้องวางแผนอะไรยังไงให้ให้มันดีขึ้นแล้วก็รวมถึง ความเป็นผู้ใหญ่ต้องมากขึ้นจะไปเล่นทเรื่องตึงตังเหมือนเป็นเด็กเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วฮะมันมันต้องมีวุฒิภาวะแบบเปลี่ยนมากขึ้นนะครับแล้วครอบครัวว่ายังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่เราคุณพ่อคุณแม่น้องก็เขาโอเคทั้งคู่นะครับแล้วก็ทางทางสองฝั่งเนี่ยเขาก็พยายามแบบให้มาคุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางแผนยังไงอะไรเงี้ยครับกับขอโทษนะกับเขที่บอกว่าพลาดหรือเปล่า ใ<ห>ครกดคอมเมนต์บ้าพหรือเปล่ามันจะมีคอมเมนต์ที่เป็นด้านลบอเลาอ๋อไม่เป็นไรครับคอมเมนต์ได้เลยครับเขาจะมเม้นต์พลาดไหมท้องก่อนแต่งแล้วแต่เขาเลยครับเพราะว่าเราตอนเราทําเราตั้งใจมากครับอจะได้เหนุไหมครับพวกนี้ <c oughs> ผมไม่สนใจเลยครับตัวน้องตัวไปหมอเขา okay, <c oughs> ไม่ค่อยเข้าไปอ่านอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเบื้องต้นมันมันเป็นเรื่องปกติของคนที่เขามีโทรศัพท์และมีเน็ตเขาอยากจะพิมพ์อะไรก็เรื่องเขาแต่หมายถึงว่าเราเฉยๆกับพวกพวกพี่ๆเขาอยู่แล้วครับ เขาจะว่าอะไรก็เขามีความสุขก็ปล่อยเขาครับเรารู้สึกแย่นะที่จะเป็นข่าวดีของเราไม่ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลยเพราะว่าผมอ่ะเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากครับโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ถ้ามันไม่ได้ว่าอะไรหนักหรือแบบใครมาบอกหรือใครมาเห็นอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้ได้ได้สนใจอะไรตรงนั้นแล้วเพราะว่าผมอาจจะอยู่วงการมานานด้วยแล้วก็ผมมองว่าเขาอยากจะว่าอะไรก็ว่าเพราะเราเราก็เคยมีนิสัยอยากจะว่าคนอื่นเลยอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะเธอเธอยังไม่ชอบอินนี่เลย ถูกปะมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะมันก็อยากด่าม,มันก็ด่าไปล้วจะมีแลนจัดงานอะไรไหมก็อาจจะมีเล็กๆ,ๆน้อยๆครับเพราะว่า<ม>เราต้องคุยกันก่อนคุยกันว่ายังไงเพราะว่าจริงก็มีวางแผนแบบเออจะแต่งงานตอนมีลูกหรืออะไรเงี้ยแบบคู่อื่นๆที่เขาทํากันอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันมันมีหลายอย่างทั้งเราเตรียมโปรเจกต์ที่จะเปิดที่พักเชียงดาวแล้วก็เราทําสลับรีด้วยอะไรเงี้ยมันมันเลยแบบคิดหลายอย่างครับอืมแล้วตอนนี้คือแจ็คเปลี่ยนไป ก็หัวงอกแล้วครับไม่ได้โพครับเขา๋อเขาโทรทีมเพื่อนเขาโทรมาก็เลยเห็นหน้านนองครับก็จริงเขาก็ยินดีนะครับแล้วก็โทรหานิกกี้ว่าเออหลานชอบทองนะแซลแซลนิกกี้เล่นนะครับเพราะว่านิกกี้มันก็เป็นเพื่อนที่น่ารักหลายๆคนก็มา ได้มีโอกาสวิดีโอคอลช่วงปีใหม่แล้วเดทต้องหมากอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักทุกคนครับแล้วก็รวมถึงภูผาอะไรเงี้ยแล้วก็พี่มดดําอะไรเงี้ยครับทุกคนน่ารักหมดแล้วเราก็มีความแบบต้องเปลี่ยนตัวเองครับเยอะมากขึ้นครับเป็นไงบ้างใกล้จะเป็นพ่อคนก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวให้ให้ลูกแบบไม่ไม่มีปัญหามากที่สุดแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการเก็บเงินวางแผนการศึกษาเขาแล้วก็ วางวางวางการตลาดที่เขาว่าเขาต้องรับงานยังไงแล้วเขาพูดเล่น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  <laughs> <laughs> ไม่ไม่เลยไม่เลย <laughs> คือแล้วแต่เขาครับเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ <laughs> หลายคนแซวว่าเป็นชื่อน้องโอซาก้าโอ้ได้หมดเลยเพราะว่าไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นครับ20กว่าวันแล้วก็ก็จัดกันที่นั่นแล้วก็เลยคนก็จะให้ชื่อแบบญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็อยู่ที่แม่เขาแล้วครับอยากให้ชื่ออะไรก็ได้หมดครับเราได้คิดไวไหมพี่จชื่อลูกที่หมวเรา เอาจริงๆยังเลยฮะมีมีแนะนำไหมฮะ <c oughs> <c oughs> มีมีม <g <g> ก็ชื่ออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวด,ยวดยวูอีกทีหนึ่งครับตอนนี้แบบเบื้องต้นลุ้นมากๆเลยเครียดแบบถึงขั้นแบบไปไหว้พระขอพรเมื่อาวานนี้ก็ไปไหว้สลักเมืองไหว้วัดพระแก้วแล้วก็ขอพรว่บแบบาแบบให้ลูกเนี่ยผลเนี่ย,ยอีกสองอาทิตย์เนี่ยโครโมโซนแล้วก็รู้ผลเพศเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอะไรอยากให้ลูกแข็งแรงมากๆครับเครียดเครียดมากๆครับอันนี้คือเดินสายมู โหหนักเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์ที่นี้ก็ไปเชียงรายไปไหว้พระอีกเพราะว่าให้ลูกอะไรก็ได้ให้ลูกแข็งแรงคุณหมอบอกว่าลูกอะปกติแต่เราอะไม่ปกติเพราะว่าคิดมากเกินทะเลาะกับแฟนมั่งแบบทําไมไม่กินไข่ต้มวะอะไรเงี้ยแบบคือหมอเขาบอกเขาจะกินอะไรก็เรื่องของเขาคือเราอะเครียดเพราะว่าเรากลัวลูกไม่อ้วนเรากลัวลูกไม่แข็งแรงเราเครียดมากเครียดแบบ ถึงขั้นมันไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะอปกติจะชิลเฉยๆอะไรตอนนี้ไปหมอนเลิกแพ้ท้องยังเลิกเลิกแล้วครับเลิกแล้วครับมแพ้ท้องแพงไหมอะไรนะฮะแพ้ท้องแทนเนียไหมแพ้ไม่ได้ครับเพราะว่าเออ่เขาเหม็นหน้าอยู่ตอนนี้ก็พยายามทํางานเยอะๆครับได้มาถึงแฟนๆหลายคนที่ร้องยินดีกับเราอ๋อครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับที่แบบว่าให้กําลังใจครอบครัวผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานผมนะครับแล้วก็ อย่างไงก็ผมจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อวยพรให้ลูกแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าลุ้นอีก2อาทิตย์นะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ